แล้วครับนี่คือหูฟังนะครับ EDIFIER นะครับ X1 Lite นะครับดูนะครับของข้างในเขาประกอบด้วยเป็นมินิมอลแบบสุดๆเลยทุกคนดูนะครับนี่ฮะ semi inear คือมันเล็กมากทุกคนแล้วเขาออกแบบมาอย่างดีนะครับไม่มีการเจ็บไม่มีการเสียดสีกับหูคือใส่เหมือนไม่ได้ใส่ แล้วสีเนี่ยผมชอบสีเขียวนะเป็นแบบว่าพาสเทลสุดๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี่ยครับด้านหลังนะครับกล่องของเขานะครับก็จะมีตัวที่เป็นสแกน คิว อาร์ Code นะเราสามารถสแกนเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนจากนั้นครับเนี่ยครับเขาจะมีบอกนะครับลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับมีเอฟเฟกต์เสียงนะครับแล้วก็มีโหมดเกมนะครับใครอยากเล่นเกมก็ต้องฟังโหมดเกมได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์เสียงนะครับเวลากดเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะเจอกับครับเสียงมาตรฐานเสียงป๊อปเสียงคลาสสิกเสียงร็อกเราสามารถเลือกได้เลยครับอ่าสมมุติเลือกเสียงร็อกนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองฟังเพลงดูนะครับว่าเพลงเสียงร็อกจะเป็นอย่างไรผ่านเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อยู่ได้ยาวๆ แปด ชั่วโมงนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า Type C นะครับ เป็นตัวที่เป็นเคสชาร์จแบตตัวนี้ไว้ด้วย สำรองไว้ด้วยครับ มี noise นะครับ cancelling ตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราไปพูดโทรศัพท์นะครับ ได้อย่างดีเลยครับ ตัดเสียงรบกวนได้อย่างสุดยอด ที่สำคัญครับ เวลาที่เราจะใช้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วคือ ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ ตัวนี้เอาออกมาใช้แล้วจะอยู่ได้ถึง แปด ชั่วโมง เมื่อหมดแล้วเราก็ใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเคสชาร์จให้ด้วยนะ
เอาละครับ และอีกฟีเจอร์เด็ดหนึ่งนะครับ ให้เราเข้าไปคำว่าค้นหาผลิตภัณฑ์ของฉันนะครับนี่ฮะเขาจะขึ้นมาแบบนี้ครับเผื่อเราทำหูฟังตกข้างหนึ่งเพราะมันเล็กใช่ไหมเราคำว่าค้นหาเลยปุ๊บ นี่ครับ เขาจะดังทั้งสองอันเลยนะครับ ดังแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะถ้าเราเจออันใดอันหนึ่งแสดงว่าอีกอันหนึ่งก็ต้องอยู่แถวๆนั้น คือหาได้เลยสะดวกสบายมากครับ สุดยอดนะฮะพบแล้วเราก็กดพบ เขาก็จะหยุดดังนะครับ สีเขียวสวยๆทุกคนเป็นแบบมินิมอลมินิใจมากๆเลยครับเนี่ยผมชอบมากเลยนะฮะแบบนี้ฮะพอเราใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเล็กมากเล็กเหมือนใส่เหมือนไม่ได้ใส่นะครับและใครสนใจก็กดที่ตะกร้าเลยนะครับปรบมือวู้